ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 905 กองทหารราชองครักษ์หลวง ตอนที่2ในตอนนี้ที่ผู้คนไม่รู้ก็คือ ใครในตำหนักเซียนที่ทำความผิดเอาไว้ จนพวกราชองครักษ์หลวงที่รับคำสั่งจากองค์จักรพรรดิโดยตรง ถึงกับต้องระดมกำลังกันมาเช่นนี้เลย และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ ผู้บัญชาการกองทหารราชองครักษ์หลวง หยวนเปียว เป็นผู้ที่นำกองทหารมาในครั้งนี้ด้วยตนเองด้วย การปรากฏตัวของหยวนเปียวทำให้ทุกคนตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องในวันนี้ พระราชโองการจากองค์จักรพรรดิจินเสวียศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว ได้ไปงานเลี้ยงเมื่อคืน และระหว่างนั้นได้ออกจากงานเลี้ยง พร้อมกับทำร้ายองค์ชายสี่ในอุทยานหลวง กองทหารราชองครักษ์หลวงได้รับคำสั่งให้มาที่นี่ เพื่อจับกุมตัวผู้กระทำผิดไปสอบสวน หยวนเปียวกระโดดลงมาจากม้า เพื่อมาอ่านพระราชโองการ ข้อความในนั้นระบุว่า จินเสวียพยายามฆ่าเล่ยฟ้านอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ฝูงชนที่มุงดูอยู่ก็ต่างตกใจกันเป็นอย่างมาก องค์ชายสี่เป็นที่ชื่นชอบที่สุดในบรรดาองค์ชายทั้งหมด เขาไม่เพียงแต่เป็นที่โปรดปรานขององค์จักรพรรดิเท่านั้น แต่ยังได้รับการปกป้องจากจักรพรรดินีด้วย พูดได้ว่านอกจากเรื่องที่เขาไม่ได้มีตำแหน่งองค์รัชทายาทแล้ว องค์ชายสี่ก็เป็นที่รักใคร่มากที่สุดในบรรดาองค์ชายทั้งสี่ แล้วใครจะไปคิดว่าจะมีคนกล้าทำร้ายองค์ชายสี่ แถมยังทำในวังหลวงอีกด้วย ฝูงชนที่มุงดูกันอยู่รอบๆ ต่างก็ส่งเสียงพูดคุยกันเซ็งแซ่ เชียวชูที่ยืนอยู่ข้างหน้าต่างที่ชั้นสอง ได้ยินสิ่งที่หยวนเปียวอ่านทุกถ้อยคำอย่างชัดเจน เขาทำตาพองโตอย่างโกรธจัด และไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พร้อมกับหันไปมองอูเสวีย นี่เจ้าโจมตีเล่ยฟ้านจริงๆหรอ เพราะที่งานเลี้ยงเมื่อคืน อูเสวียออกไปจากงานจริงๆ แต่นั่นมันเป็นคำสั่งขององค์จักรพรรดิ โดยหลังจากที่พวกเขาออกไปจากงานเลี้ยง อูเสวียก็ไปยังอุทยานหลวงกับเล่ยฟ้าน แต่ว่าในตอนสุดท้าย อูเสวียก็กลับมาคนเดียว หลังจากนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้ฟังจากอูเสวียว่านางล้างฤทธิ์ยาแปลงโฉมของเล่ยฟ้านออก ทำให้เล่ยฟ้านไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหนี แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่รู้รายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ในตอนนั้นอูเสวียก็กรอกตามองบนเสเชียวชูและพูดว่า ข้าให้เจ้าดำน้อยสาดน้ำยาใส่เขา ข้าไม่ได้แตะต้องตัวเขาเลยสักนิดตั้งแต่ต้นจนจบ แม้ว่าอูเสวียอยากจะเปิดเผยปริศนาที่อยู่ในใจ แต่นางก็ยังมีสติพอที่จะรู้ว่าทำอะไรได้แค่ไหน และเส้นไหนตรงไหนที่ไม่ควรข้าม ถ้างั้นก็อย่าบอกนะว่าจักรพรรดิใส่ร้ายเจ้าหรอ เชียวชูรีบทำตาโตอย่างตกใจ อีกแล้วเหรอเนี่ย กี่ครั้งกี่หนแล้ว เจ้าพวกคนใหญ่คนโตในแคว้นหยาน จะพากันใส่ร้ายและเป็นปรปักษ์กับอูเสือกันหมดเลยหรือไงกัน อูเสือก็พูดว่า ข้อความในพระราชโองการนั้นมีทั้งจริงและไม่จริง มันบิดเบือนโยนความผิดมาให้ข้าคนเดียว ทุกคนในงานเลี้ยงเมื่อคืนรู้ดีว่า อูเสือไปที่อุทยานหลวงกับเล่ยฟ้าน และพวกเขาก็รู้ด้วยว่าเล่ยฟ้านไม่ได้กลับมาพร้อมกับอูเสวีย ในตอนนั้น มหาอมาตย์เหวินหยูก็ได้พูดในงานเลี้ยงว่าเล่ยฟ้านไม่ค่อยสบาย จึงทำให้เขาขอตัวกลับก่อน ซึ่งถ้าทุกคนเอาเรื่องทั้งหมดมารวมกัน ทุกอย่างก็ดูเหมาะเจาะอย่างที่องค์จักรพรรดิกล่าวอ้างไว้นั่นเอง แล้วคนที่อ่านพระราชโองการคือผู้บัญชาการกองทหารราชองครักษ์หลวงใช่ไหม ฮัวเหยารีบถามขึ้น พร้อมกับมองลงไปยังหยวนเปียวที่ยืนอยู่ด้านหน้ากองทหาร ใช่ เฟยหยานก็ตอบรับทันที เขาเป็นคนเดียวกับที่เข้าหาเจ้าซุนก่อนหน้านี้ที่ตรอกในวันนั้น และคนนี้แหละก็คือคนที่จะฆ่าข้าในตอนที่ข้าปลอมตัวเป็นเจ้าซุน ฮัวเหยาพูดพร้อมกับหรี่ตานึกคิดอะไรบางอย่าง ใบหน้าของหยวนเปียวเป็นใบหน้าที่เขายังจำได้อย่างชัดเจน อย่างที่คิดไว้ จักรพรรดิองค์ปัจจุบันเป็นคนที่พยายามทำให้เล่ยเฉินเสียชื่อเสียงจริงๆ เฟยหยานพูดพร้อมกับหัวเราะเสียงเย็น ตอนนี้ดูเหมือนจักรพรรดิมุ่งมั่นกำจัดน้องอูเสืออยู่นะ ถึงขั้นระดมพลกองทหารราชองครักษ์หลวงเลย ดูท่าทางแล้ว เราคงต้องขัดพระราชโองการกันแล้วล่ะ ฟานจั่วพูดขึ้น จากสถานการณ์ตรงหน้า ข้าเห็นเลยว่าทันทีที่น้องอูเสวียถูกจับ และถูกพาตัวไปวันนี้ พวกเขาจะฆ่าน้องอูเสวียทันที แหวนแค่วงเดียวนั่น มันมีความลับอะไรนะ ถึงทำให้จักรพรรดิแห่งแคว้นหยานต้องลงมือรุนแรงถึงขนาดนี้ได้ ฟานจัวสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วหันไปมองอูเสวีย น้องอูเสวีย เจ้าต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจักรพรรดิจะตามล่าเจ้าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เจ้าต้องไม่ตกอยู่ในมือของพวกเขา เพราะครั้งนี้มันแตกต่างกันมาก พวกเขาคงจะไม่ให้เจ้าได้เตรียมตัวหรอก ทันทีที่ถูกจับได้ ชะตากรรมเดียวของเจ้าก็คือความตายเท่านั้น ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 906 กองทหารราชองครักษ์หลวง ตอนที่ 3 กับสิ่งที่ฟ้านจั่วพูดนั้นมันชัดเจนเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาไม่สามารถท้าทายอำนาจของราชองครักษ์หลวงแห่งแคว้นหยานอย่างเปิดเผยต่อหน้าผู้คนมากมายได้ นอกจากว่าพวกเขาตั้งใจจะต่อต้านแคว้นหยานอย่างโจ่งแจ้ง และเนื่องจากพวกเขายังไม่ได้แผนที่มาไว้ในมือเลย ถ้าสู้กับกองทหารราชองครักษ์หลวงตอนนี้ โอกาสและความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะแทรกซึมเข้าไปในวังหลวง เพื่อเอาแผนที่ในอนาคตย่อมหมดไปแน่ๆ ข้าเข้าใจ อูเสือก็พยักหน้าเล็กน้อย แต่ประกายตาของนางยังคงเย็นเยียบ ทั้งลูกชายและก็พ่อต่างก็ตามล่านางพร้อมกันแบบนี้ คนหนึ่งมาแล้วเมื่อคืนนี้ ตอนเช้าก็ตามมาด้วยอีกคน แสดงให้เห็นว่าพวกเขาใจตรงกันจริงๆ แต่นางก็ไม่ใช่คนที่จะมาเล่นด้วยได้ง่ายๆเหมือนกัน ในเมื่อพวกเขาพร้อมจะยกเลิกมิตรภาพปลอมๆแล้ว นางก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะส่งของขวัญกลับไปให้เป็นการตอบแทน เช่นนั้น พวกเจ้าทุกคนอย่าไปตอบโต้พวกเขาตรงๆล่ะ อูเสือกล่าวเตือนทุกคนอีกครั้ง ก่อนที่นางจะจากไป เชียวชูกับคนอื่นๆก็มองตามหลังอูเสือ และรีบหันหลังกลับไปมองราชองครักษ์หลวงที่เข้ามาในตำหนักเซียนด้วยแววตาอำมหิต พวกเขาไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของแคว้นหยานเลย แต่จักรพรรดิและลูกชายของเขากลับทำเกินไป ปล่อยให้พวกนั้นคิดว่าตัวเองได้เปรียบไปอีกสัก 2-3 วันเถอะ แล้วพวกเขาจะตอบแทนให้สาสมเลย อูเสวยก็กลับไปยังห้องของนาง พร้อมกับเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว นางอุ้มท่านแบะแบะไว้ในมือข้างหนึ่ง แล้วก็อุ้มเจ้าแมวดำตัวน้อยไว้อีกข้างหนึ่ง ก่อนจะกระโดดออกไปทางหน้าต่างด้านหลังอย่างเงียบๆ พวกราชองครักษ์หลวงวิ่งเข้ามาในตำหนักเซียน หอกในมือของพวกเขาชี้ตรงไปที่เชียวชูกับเพื่อนๆ ในขณะที่สีหน้าของฟ้านฉีตกใจสุดขีด เมื่อคืนเขาเมาจนหมดสติไปในห้อง และพอตื่นขึ้นมาก็มาเห็นภาพน่ากลัวแบบนี้ ทว่าเขาก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาซักถามคนอื่นๆ พวกราชองครักษ์หลวงค้นหาทั้งข้างนอกข้างในตำหนักเซียน แต่หลังจากค้นหาอยู่นานก็ไม่เห็นวี่แววของอูเสือเลย พวกเขาจึงลากตัวเถ้าแก่โรงเตี๊ยมกับเด็กรับใช้ของตำหนักเซียนออกมาสอบสวนทันที เถ้าแก่โรงเตี๊ยมเดิมทีก็กลัวมากอยู่แล้วจากเหตุการณ์ลอบสังหารก่อนหน้านี้ พอโดนพวกราชองครักษ์หลวงตะคอกใส่ เขาก็ล้มลงบนพื้นอย่างหวาดกลัว ข้าไม่รู้ว่าคุณชายจินออกไปตอนไหน เมื่อกี้เขายังอยู่แถวนี้อยู่เลย หยวนเปียวก็ขมวดคิ้วมองเถ้าแก่โรงเตี๊ยมและหมุนตัวเดินตรงไปหาเฟยหยานที่สวมเสื้อผ้าผู้หญิง เทียบกับพวกผู้เยาว์คนอื่นๆของสำนักศึกษาเฟิงหัวแล้ว เขาเชื่อว่าสาวน้อยแสนสวยคนนี้เป็นคนที่ขี้กลัวที่สุด เจ้าบอกมาว่าไอ้ผู้ร้ายจินเสียไปไหน หยวนเปียวชักดาบออกมา และเอาปลายดาบจ่อคอเฟยหยาน ปลายอันแหลมคมของมันกรีดผิวของเฟยหยานจนเลือดสีแดงซึมๆออกมา เฟยหยานก็เหลือบตาขึ้นมองสีหน้าดุร้ายของหยวนเปียว ริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อย พร้อมกับที่ทันใดนั้น สีหน้าของเขาก็ดูน่าสงสารอย่างถึงที่สุด น้ำตาใสๆไหลลงมาตามใบหน้าทันที <laughs> ข้าจะไปรู้ได้ยังไงว่าเจ้าเด็กนั่นหนีไปไหน เมื่อกี้เขายังอยู่แถวนี้อยู่เลย แต่พอพวกท่านเข้ามาข้ายังไม่ทันรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็วิ่งไปที่ประตูหลังแล้ว ข้าไม่รู้จริงๆว่าเขาไปไหน ถึงจะเห็นสาวงามสึกสะอื้นอย่างน่าสงสารเช่นนี้ สีหน้าเคร่งเครียดของหยวนเปียวก็ไม่ได้ผ่อนคลายลงเลย ส่งคนไปที่ด้านหลังของตำหนักเซียน ไล่ตามไปทางประตูหลัง หลังจากที่ออกคำสั่ง หยวนเปียวก็หันกลับไปทางเฟยหยานแล้วพูดว่า เจ้าบอกความจริงมาดีกว่า จินเสียทำร้ายองค์ชายสี่ นั่นไม่ใช่ความผิดเล็กๆเลย ถ้าพวกเจ้าคนใดกล้าช่วยเหลือเขา พวกเจ้าจะถูกจับข้อหาสมรู้ร่วมคิด ข้าไม่กล้า ข้าไม่กล้าจริงๆ เฟยหยานพูดพร้อมกับแสร้งทำเป็นร้องห่มร้องไห้อย่างหมดหนทาง ดูราวกับลูกไก่ตัวน้อยที่น่าสงสารเป็นที่สุด